สวัสดีค่ะ มากินข้าวพี่น้องกินแตะข้าวแต่งตัวก็สวยๆแต่งตัวกินแตะข้าวอีพี่ปอบ เฟซหนูนาสวีเดนไม่ใช่เฟซการท่องเที่ยว ไม่ใช่เฟซไปดงชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ขอพูดอีกก่อน ไม่ใช่เฟซชมพิพิธภัณฑ์ เฟซเป็นเฟซบ้านๆเฟซชีวิตของข่อยอยู่เมืองนอก ไปนู่นไปนี่ข่อยกระถ่ายทอดให้เบิ่งอ่า เสียให้ข่อย ไปพาไปถ่ายเบิ่งพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ข่อยบ่ไปเด้อพี่น้องข่อยบ่มัก เพราะคันไอ้ไปบ่พอ สองชั่วโมงดอกอยากนอนเหงานอนงับงับอยากกลับแต่บ้านบ่ไปเลยแหละไม่ไปเลย เขาป่าเขาสวนนี่โอ้ยมักอยู่ เสร็จไปเบิ่ง แหล่งท่องท่องท่องเที่ยวเป็นเมืองนี่ถ้าบ่มีเวลาเฮาก็ไปบ่ได้หรือแม้กระทั่งไปซื้อของซื้อเสื้อผ้าไปช้อปปองช้อปปิ้ง มันเป็นเฟสครอบครัวมันบ่มีเวลาพาไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แล้วก็อยากพาไปอยู่ นอกจากสิได้มื้อวันหยุด ผัวพาไป แม่งอากาศหนาวไปนี่บ่มีผู้ใดอยากไปพร้อม จะทำงานให้กับเมียแล้วสิพาไปนู่นไปนี่ไปบ่ได้พี่นั่นเข้าใจเด้อค่ะเนาะเข้าใจมักอันใดก็เบิ่งอันนั้นบ่มักเขาก็บ่ต้องเบิ่ง โอเคแม่ใหญ่สอนมาข้อยสิกินป่นปลา แล้วก็เอ่อ แกงปลาที่ข่อยแกงนั่นล่ะค่ะแกงปลาข่อยว่าสิใส่ บ่แม่นต้มส้มขอโทษนะคะแกงปลาแกงที่ทางบ้านเฮานั่นแหละ ปลานิล ให้เป็นหยังโลดค่ะมันบ่คาว เพราะอีหยังคือจังบอกล่ะ มันเป็นปลาแช่เย็นมันบ่แม่นปลาสด ข่อยเขาสนิทข่อยลืมเอากล้องเขามาจากภาคเหนือ ผักขาสด มื้อนี้ เมียนเฮียนเมียนซานแต่มื้อวานเนี่ย บ่ทันแล้วอยู่ เห็นไหมคะ ถ้าเฮา ถ้าเฮาอัน ถ้าเฮาย่างมันทำมาใส่มันจะมันแซ่บมันแซ่บมันมันสิ มันสิปุยลุยแหม มันบ่คืออันสดเฮาใส่เด้อถ้าสดใส่มันสิเป็นจั่งใดบุ ย่างแล้ว ค่อยเข้าเตายัง เนื้อมันสิเนื้อมันเนื้อบักเขียมันก็สิมันก็สิหล่อนออกของมันแหม แต่ภาคเหนือบ่มี มันไปเพราะ เพราะกำการ บ่มีเวลาลงซื้อลงซื้อผักนำ บ่แม่นเป็นภาคเหนือคือ เชียงใหม่เชียงรายเฮาจั่งซี้พี่น้อง เหนือสต็อกโฮม คือจั่งเราอยู่กรุงเทพ เขาไปจันทบุรีจั่งซี้ อืม ไปแหลมผมแหลมอันพรหมเทพจั่งซี้ แหลมพรหมเทพซั่นแหลมอันแหลมแม่พิมพ์ ทุกข่อยก็สิเอิ้นไปเหนือสต็อกโฮม ไปเซาสต็อกโฮม แต่ว่ามันบ่แม่นจังหวัด เหนือ มันกลับเข้าไปภาคอีสานไปจังหวัดใดไปโคราชจังซี้นะอืมนั่นล่ะ โอ๊ย โทษ อันนี้ผักอิหยังเนาะข่อยก็ลืมเนี่ย ผักฝรั่งเป็นถุงแล้วเอากรอบไปหรอกล้างแล้ว อืม โทษด้วยค่ะ เรียกมันอีหยัง กินข้าวแล้วสืบขี้มูกแล้ว อัน ข้อยอยากกินบักลิ้นฟ้า ร้านอาหารไทยอยู่เวสบีโอร้านอัน ไทยอยู่เวสบี มีบักลิ้นฟ้าบ่เนาะเนาะ เฮ็ดกินใส่ปากเขาเนาะเฮ็ดให้มันเป็นตาแซ่บสิกิน คันฟ้าวๆก็โอ้ยเป็นจั่งใดดอก หนหวย ยังฟ้าวยัง ยังฟ้าวยัง เฮ็ดเฮ็ดให้เรากินฟ้าวๆมันเป็นไงพุ่นเนาะพี่น้องเนาะคันเป็นแนวอย่างเลย ถ้าพวกแกงพวกหยังสิ อยู่บ้านเขาไปบ้าน เขาไปบ้านเขาเฮ็ดแนวกินไว้ให้ลูกเขา จะบ่ายสามโมง มันไม่ได้เฮ็ดดอก เตรียมข้าวเตรียมของไว้ สี่โมงเฮ็ดเฮ็ดกินเลยสี่โมงครึ่ง โอ้ย กินข้าวจนไห้บ่เนาะไปทีนี้ นี่บักพริกพริกหยวกที่เฮาย่างมันไหมพี่น้อง โทษนะคะผัก ผัก เขาก็ลืมซื้อมันซื้อฝรั่งมัน เขาจะเอาไปเฮ็ดซอส ผสมกับซอสน้ำเฮิบฝรั่งหรอก แต่ตอนนี้แพง จะกี่สามสิบหกแพ็คนึง อันนี้สี่สิบ สี่ยูโร มันเหมือนหนามันกับแพงไปตามฤดูมัน จังมือสิพาไปร้านไทยฟังพุ่นดอก เคยเคยทายลงดูอยู่เนาะข้อยก็ เมื่อใดอันนี้สิพาไปดอกให้แอนเดียด พาไป ผักมันจะลงตัววันอังคารค่ะ อย่าจือบ่ พริกโดด ก้างก้าง กินข้าวเลย เลียเลียเลียลงโหลดไว้ติ ป่นปลาแซ่บแซ่บ หมดเลยปากกากำนึง สตอฝักหนึ่งสแกะฝักหนึ่ง ประมาณเก้าเม็ดนี่ อิ่มแล้วล่ะพี่น้องค่ะ ใจข่อยไปอยู่กับบักลิ้นฟ้าพุ่น เนาะ อยากกินบักลิ้นฟ้าสิไปซื้อบักลิ้นฟ้า บ่รู้ว่าก็สิบ่ได้ไปได้ไปบ่ ถ้าไป ร้านไทยยูน แถวอารันดามันลงวันอังคาร จริงๆผัวข่อยสิไปวันอังคารแล้ววันอังคาร วันอังคารบ่ได้ไปเพราะว่าไปซื้อของวันจันทร์อยู่ร้านไทย อืมเลยบ่ได้ไปให้เราไปวันอังคารเพราะว่าได้ได้จากผักไทยอยู่ร้าน หม่องเจ้าของอยู่ โอเคเนาะค่ะเนาะแซ่บๆเสนอตอน ปลาปะทะปลากินปลาแล้วไม่อ้วนกินผักเข้าไปเยอะๆ บ่อ้วนจังเดี๋ยวพุ่นล่ำ ล่ำมาเด้อค่ะ ช่วยไม่ได้แก่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละ หนีไม่พ้นความแก่ไปแล้วจ้า แซ่บๆ